สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสี นะครับ เปลี่ยนลักษณะของรูปแบบของตัวอักษร ในงานนำเสนอ Microsoft PowerPoint กันนะครับ จริงๆแล้ว ในเรื่องของการใช้งานการเปลี่ยนฟอนต์การทำงานเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากการใช้งาน Microsoft Word หรือ โปรแกรม Microsoft Word อื่นๆเลยนะโปรแกรม Microsoft Office อื่นๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็บางโปรแกรมบางแอปพลิเคชันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าในส่วนของความหมายแล้วก็คำสั่งหลักๆเนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ในส่วนของ Microsoft Word นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยน คุณลักษณะของตัวรูปแบบของตัวอักษรเนี่ยเราจะต้องคลุมดำก่อนนะครับ หรือว่าเราสามารถ Ctrl A ทั้งหมดเลยได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Microsoft PowerPoint เนี่ยเราจะต้องทำเป็นสไลด์นะครับทำทีละสไลด์แล้วก็ทำทีละ เฟรมทีละกรอบ ในเนื้อหาของสไลด์นะครับ สมมุติว่าอย่างสไลด์เรามีอยู่ 2 ส่วนนะครับ มีส่วนของ Title Placeholder กับตัว Object Placeholder เราก็ต้องทำทีละ ส่วนนะครับ หลักการของการเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรในแต่ละสไลด์นะครับ ในการทำงานนำเสนอเนี่ยเขาบอกว่า เราไม่ควรที่จะมี รูปแบบหรือว่า คุณลักษณะของตัวอักษรเนี่ย หลายหลายแบบนะครับใน 1 สไลด์นะครับ เพราะว่าจะทำให้ผู้อ่านนะครับหรือผู้ฟังเราเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจง่ายเข้าใจยากนะครับสับสน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอเวลาเราปรับนะครับปรับฟอนต์ปรับรูปแบบของตัวอักษรเนี่ยขอให้เป็นรูปแบบเดียวกันทั้งสไลด์เลยนะครับ หรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆ มันก็ไม่ควรที่จะเกิน 2 รูปแบบนะครับ เพื่อที่จะให้เห็น ข้อแตกต่างนะครับในการนำเสนอบางอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อหาเราด้วยนะครับ หลักการต่อมานะครับ สิ่งที่เราควรที่จะต้องคำนึงก็คือเวลาที่เราทำงานนำเสนอเนี่ย เราไม่ควรที่จะใช้ตัวเอียงนะครับ ตัวเอียง เพราะว่ามันจะทำให้ ผู้ชมอ่านยากมากนะครับ เวลาที่เรานำเสนอ เราอาจจะใช้ตัวหนาได้นะครับ ตัวหนาได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือ เรื่องของการออกแบบนะครับ การออกแบบตัวสไลด์เนี่ย เรา เน้นที่ความเรียบง่ายและก็เข้าใจง่ายนะครับเป็นหลัก นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา
Slide 2.
หัว
จะมาทดสอบนะครับ
Slide 1.
วิธี
เราจะทำ
Center title, subtitle placeholder shape.
นำเสนอโดยนายพิระพิลาริศ
Center title placeholder shape.
วิธีเขียนเรซูเม่สมัครงานให้น่าสนใจ
อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปถึงก็คือขนาดนะครับขนาดตัวอักษรนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนนะครับถ้าเราไม่แน่ใจนะครับเราไม่ควรที่จะไปปรับขนาดตัวอักษรเพิ่มหรือลดโดยความที่เราไม่รู้ความหมายหรือว่าเราไม่รู้ขนาดไซส์ที่เวลาที่เราเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมันจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยเวลาเราทำเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับเรามองไม่เห็นเราไม่รู้ว่าตัวอักษรมันตกขอบหรือยังตกหน้าจอหรือเกินหรือขาดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะมาจัดการพวกนี้นะครับเราจะต้องรู้ความหมายเราจะต้องรู้ก่อนว่าขนาดของตัวอักษรในแต่ละสไลด์เนี่ยในส่วนของ body มันควรจะเป็นเท่าไหร่ไม่ควรเกินเท่าไหร่ในส่วนของ title ไม่ควรเกินเท่าไหร่นะครับในส่วนของการทำงานนะครับในส่วนของ title เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 44 นะครับถึง 48 point นะครับในส่วนของการทำงานนำเสนอหรือถ้าเป็น body นะครับจะอยู่ระหว่าง 24 ถึง 36 นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะปรับได้นะครับบางทีนะครับเราอาจจะเพิ่มหรือลดลงมากน้อยกว่านี้ได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ควรที่จะเกินไปมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกินไปมันจะทำให้ล้นจอนะครับไม่สวยถ้าเล็กเกินไปมันก็จะทำให้ผู้ชมมองไม่เห็นอ่านได้ยากนะครับโอเคนะครับวิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะครับเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรนะครับเราก็ทำได้ง่ายดายนะครับก็เข้าไปที่กรอบหรือเฟรมในแต่ละสไลด์นะครับ
Subtitle place.
เราจะเปลี่ยนทีละสไลด์
Center title place.
นะครับสมมติว่าเราจะเปลี่ยนที่ Central Title แล้วก็ Enter เข้าไป
Edit multi-line selected.
วิธีเขียน
นะครับมันจะคุมดำให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ Ctrl D นะครับในการเข้าไปปรับฟอนต์หรือ Ctrl Shift F ก็ได้นะครับหรือว่า Ctrl Shift P ก็ได้นะฮะCtrl Shift P ไม่ได้ Ctrl Shift O ไม่ได้ไม่เหมือนอันนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับ Ctrl Shift F ได้นะครับ
Font dialog all text font.
Ctrl Shift F ได้นะครับแล้วก็
วิธีเขียน
Ctrl D Ctrl D Ctrl D ก็ไม่ได้นะครับโอเค
Edit multi-line.
วิธีเขียนเรวิธีเขียนเร
นะครับ Ctrl Shift F ได้อย่างเดียวนะครับนะครับให้เราใช้ Ctrl Shift F ไป
Font dialog all text font color underline color effects font window tab.
นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับโดยความหมายนะครับก็ตอนแรก
Cancel tab control font tab selected alt.
นะครับมันจะอยู่ใน font tab นะครับเราแท็บลงมา
Latin text font edit.
Latin Text นะครับ Latin Text ก็อยู่ใน แถบ
Complex scripts font edit. Latin text font edit.
ในส่วนของแถบเป็นอเมริกานะครับ พวกอเมริกา พวกลาติน พวกอะไรต่างๆ ที่มันมี รูปแบบฟอนต์ที่มันแตกต่าง กับการใช้งานแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ เราสามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้นะครับ แท็บลงมาครับ
Complex scripts font edit selected.
Complex Script Font นะครับ ก็จะเป็นพวกสคริปต์พวกฟอนต์ต่างๆ ที่เขาใส่เข้ามานะครับ ใส่เข้ามาเพิ่มนะครับ นอกเหนือจาก การใช้เป็นฟอนต์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ให้มันรองรับนะครับ ก็ ลองปรับนะครับ ปรับ ให้
Latin text font.
สอดคล้องกับฟอนต์ที่เราต้องการที่จะใช้ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นฟอนต์มาตรฐานนะครับ เขาบอกว่า ในการนำเสนอนะครับ ให้ใช้ฟอนต์ Sans Serif นะครับ MS Sans Serif ซึ่งมันจะทำให้อ่านได้ง่ายนะครับนะฮะอันนี้เป็นผมก็ ไม่ค่อยทราบเรื่องของที่มาที่ไปเท่าไหร่ แต่ว่าจากที่ศึกษามานะครับ ในเรื่องของการนำเสนอเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ MS Sans Serif ซึ่งมันจะช่วยให้ ดูง่ายแล้วก็อ่านเข้าใจง่ายนะครับ ก็แท็บลงมาฮะ
Complex font window font style combo box regular.
Font style นะครับ ก็จะมีแบบรูปแบบของฟอนต์นะครับ ก็จะเป็น regular นะครับ
List italic not regular. Italic not selected.
italic นะครับ italic ก็ตัวเอียง
Bold not selected.
bold ก็ตัวหนา
Bold italic not selected.
bold italic ก็หนาด้วยเอียงด้วย
Regular. Italic not regular.
นะครับ ก็ อย่างว่านะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไป อย่างที่ผมบอกไปก็ไม่ควรที่จะใช้ตัวเอียงนะครับ
Italic not selected. Bold not selected. Italic not font style.
นะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราลองเลื่อนลูกศรลงนะครับ ในการเลือกแล้วเนี่ย ให้เรา escape ออกมานะครับ มันจะออกมาข้างหน้าให้
Size edit Alt plus S selected.
ไซส์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาดของตัวอักษรก็อย่างที่ผมว่านะครับ ว่า title ควรจะอยู่ที่ 44-48 ประมาณนี้นะครับ บวกลบได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็น body ก็อยู่ที่ 24-36 ประมาณนี้ครับ แท็บลงมา
Font window alt text grouping font color RGB 0 0 0 collapse C.
RGB ตัวนี้ครับเป็นพวก สีนะครับ สีของตัวหนังสือนะครับ เราจะต้องเลือกใช้ให้ถูกนะครับ ในเรื่องของการ ใช้สีของตัวอักษรนะครับ เราจะต้องทราบนะครับว่าตัวสีพื้นหลังเราใช้สีอะไร แล้วก็เราจะใช้สีอะไรที่เป็นตัวอักษรสีอะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ชมเนี่ยอ่านได้ง่ายนะครับ อ่านได้ง่ายนะครับ มองเห็นชัดเจน ในพื้นหลังถ้าสมมติว่าเราใช้เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในส่วนของการใช้ background เพิ่มเติมนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเราใช้ background ทึบนะครับ background ที่เป็นพื้นสีดำนะครับ ตัวหนังสือสีขาวเนี่ย มันจะใช้ได้ในกรณีที่ มีผู้ชมนะครับประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าผู้ชมเยอะๆเนี่ยไม่ควรที่จะใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ผู้ชมที่อยู่ห่างจากหน้าจอไปประมาณไม่เกินประมาณมากกว่า 10 20 เมตรนะครับ ถ้าใช้พื้นหลังสีดำแล้วก็ตัวหนังสือสีขาว ผู้ชมที่อยู่ห่างจากเราเกิน 20 เมตรเนี่ยเขาจะมองจะอ่านแล้วอ่านยากนะครับ อ่านยากมันทำให้ เรื่องของเนื้อหาเรื่องอะไรต่างๆ ที่เราต้องการที่จะนำเสนอก็ลดคุณภาพลง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลักเกณฑ์นะครับ ซึ่งผมจะคอยสอดแทรกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าในส่วนของการทำ PowerPoint เนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ แล้วก็ในส่วนของ ฟอนต์นะครับ ย้อนกลับมาถึงฟอนต์ที่เราจะใช้สีฟอนต์นะครับ ควรจะต้องเป็นสีฟอนต์ที่ตัดกับ background หรือพื้นหลังที่เราใช้นะครับ เช่น ตัว background สีขาว ตัวหนังสือจะต้องเป็นสีดำหรือสีน้ำเงิน นะครับ เช่น อีกตัวหนึ่งก็คือตัวหนังสือสีดำ สีขาวนะครับ background สีดำจะต้องเป็นตัวหนังสือสีขาว นะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมี background สีขาว ตัวหนังสือสีดำสี อาจจะเป็น สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้มประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ ข้อมูลที่เรานำเสนอเนี่ยมี ผู้ชมสามารถที่อ่านได้ชัดเจนนะครับ ไม่ควรที่จะใช้สี background ที่มันกลมกลืนกันนะครับ เช่น background สี เขียว ตัวหนังสือสี เขียวเข้ม background สีน้ำเงิน ตัวหนังสือสีฟ้า background สีเขียว ตัวหนังสือสีน้ำเงิน ประมาณนี้ครับ ซึ่ง ถ้ามันกลมกลืนกันเนี่ย มันจะทำให้ อ่านยาก อ่านยาก แล้วก็ลายตา ปวดตา แสบตา นะครับ พวกนี้เราควรที่จะต้องระวังนะครับ ในเรื่องของการทำ นะครับ แล้วก็ต่อให้มันตัดกันนะครับ อย่างเช่น background สีส้ม ตัวหนังสือสีแดงแบบนี้ครับ พวกนี้ก็ไม่ควรใช้ เพราะว่าเวลาอ่านนะมันจะทำให้เมื่อย ให้ล้า แล้วก็มันแสบตานะครับ พวกนี้ นะครับ ไม่ตัวหนัง background สีเขียว ตัวหนังสือสีแดงอย่างครับ พวกนี้มันจะทำให้ ให้งานนำเสนอของเราลดคุณภาพลงนะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ตอนนี้พูดถึงตัวสีนะครับ แท็บลงมาครับ
Underline style combo box single.
Underline Style ในกรณีที่เราต้องการที่จะเน้นหรือว่าใส่ขีดเส้นใต้นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะมาใส่รูปแบบของการขีดเส้นใต้ได้ เช่น ขีดเส้นใต้เส้นเดียวนะครับ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น ขีดเส้นใต้ตัวหนา ขีดเส้นใต้ที่เป็นจุดๆนะครับ พวกนี้นะครับมี
Underline color RGB 0.
นะครับ underline color ก็คือสีที่เราใช้ขีดเส้นใต้นะครับ
Effects grouping. Strike through checkbox not checked Alt plus K.
Effect นะครับ พวกนี้ก็จะใส่ effect
Double strike through checkbox not checked.
Double strike through นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น effect ของการขีดเส้นใต้นะครับ
Superscript checkbox not checked Alt plus P.
Superscript นะครับ ก็เป็นพวกตัวยกนะครับ
Subscript checkbox.
Subscript ก็คือตัวห้อยนะครับ
Offset edit enter a value from -100 font window. Effects grouping. Small caps checkbox not checked Alt plus M.
Small cap ตัวนี้ก็ตัวเล็ก
All caps checkbox not checked Alt plus A.
All cap นะครับ ตัวนี้ตัวพิมพ์ใหญ่
Equalize character height checkbox not checked Alt OK button.
นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น
Cancel button tab control. Cancel button OK button.
การปรับฟอนต์นะครับ
Cancel tab control Latin text font win character spacing tab selected Alt plus font tab selected Alt plus at character spacing.
พวกนี้นะครับ เดี๋ยว character spacing เดี๋ยวผมจะมาพูดเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่า
วิธีเขียน
ในส่วนของการปรับฟอนต์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ
Set slide 1.
วิธี
ครับ เราสามารถที่จะปรับนะฮะในที่นี้ผมจะไม่ปรับไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ ผมจะยึดเอาตามที่เขากำหนดมาเลยนะครับ ใครบางทีเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ เราจำเป็นที่ต้องปรับให้มันดูสวยงามเหมาะสมนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้นะครับ ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับงานลักษณะงานที่เรานำเสนอนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ format ตัวอักษรนะครับ เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรนะครับ การใช้คำสั่งเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรนะครับ ใน PowerPoint เราสามารถที่จะใช้ Ctrl Shift F ได้อย่างเดียวนะครับ Ctrl D ใช้ไม่ได้นะครับ Ctrl Shift P ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็มันจะไม่เหมือนเวอร์ชั่นก่อนนู้นนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเคยใช้อยู่นะครับ มันใช้ได้ ก็เลยจำมา <laughs> พอจำมาแล้วพอมาใช้เวอร์ชันใหม่แล้วมันทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ก็ใช้ได้แค่คำสั่งเดียวนะครับ ใช้คำสั่ง Ctrl Shift F เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ